Hello สวัสดีค่ะ My name is สุนทรี ยิ้มแก้ว You can call me ใบตอง I am in 6/4. So today I will present about idiom, and my idiom is two peas in a pod. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนทรี ยิ้มแก้ว หรือเรียกสั้นๆว่าใบตองก็ได้ค่ะ อยู่ชั้นม 6/4 วันนี้จะมา present เกี่ยวกับสำนวนในภาษาอังกฤษค่ะ และซึ่งสำนวนที่เลือกในมาวันนี้นะคะ นั่นก็คือ two peas in a pod ทุกคนอาจสงสัยว่า two peas in a pod ในภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรกันแน่ โดยตามหลักความเป็นจริงนะคะ สำนวนในภาษาอังกฤษไม่สามารถแปลตามตัวได้ค่ะ ซึ่งสำนวนที่หนูเลือกมานะคะ two peas in a pod two แปลว่า 2 peas แปลว่าเมล็ดถั่ว in แปลว่าใน a ก็คือ article pot ก็คือฝักถั่ว และตกลงสำนวนนี้มันแปลว่าอะไรกันแน่ เดี๋ยววันนี้หนูมีคำตอบให้ทุกคนเองค่ะ ซึ่ง two peas in a pod ในที่นี้แปลว่า คนสองคนเข้ากันได้ดีค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น My family and my Chinese boyfriend family, they are two peas in a pod. อีกครั้งนะคะ My family and my Chinese boyfriend family, they are two peas in a pod. ซึ่งในประโยคนี้แปลว่า ครอบครัวของฉันและครอบครัวแฟนชาวจีนของฉัน พวกเขาเข้ากันได้อย่างดีค่ะ โอเคค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำนวนสุภาษิตของภาษาอังกฤษหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า idiom หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ